เราทุกคน ย่อมมีพลังที่อยู่ในตัวเอง เราทุกคน ย่อมมีอำนาจที่อยู่ในตัวของเราเอง เราทุกคน ย่อมมีพลังจิตอันสูงส่งที่อยู่ในตัวของเราเอง แต่เราทุกคน ไม่รู้ว่าเราจะใช้พลังเหล่านั้นได้อย่างไร เราทุกคน ยอมและอนุญาตให้สภาวะแวดล้อมภายนอกกำหนดสภาวะแวดล้อมภายใน วันนี้ เราจะมาบอกทุกท่านว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพลังจิตแห่งภายในของท่าน พลังแห่งความคิด พูดและการกระทำ ทุกอย่างในชีวิต ท่านเป็นผู้กำหนดด้วยตัวท่านเอง ท่านรู้กันหรือไม่ แต่ส่วนใหญ่ ท่านจะให้